แค่ปรับโหมดนิดหน่อยคือแบบโอ้โห ร้องอ่ะสวยคนคนละเรื่อง เรื่องของความนิ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของ detail ต่างๆเนี่ยคือแบบโอ้ ยอม สวัสดีเพื่อนๆชาว droidsans นะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อ iPhone รุ่นใหม่ออกมานะครับสำหรับ iPhone 13 เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่มีการพัฒนาในเรื่องของกล้องขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมโดยที่มีการปรับไปใช้เซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ตัวกล้องเนี่ยก็มีความไวแสงที่มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ โดยในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะพอรู้อยู่แล้วล่ะว่าตั้งแต่เขาอัปเกรดมาเริ่มมีการถ่าย Night Mode ตั้งแต่ตอนรุ่น iPhone สิบเอ็ด เนี่ยคือการถ่ายภาพของเขาก็ค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมจนมาถึงรุ่น iPhone 13 ตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีการใส่ตัวโหมดของเอ่อ Night Mode เนี่ยมาแบบเต็มๆที่ทุกเลนส์ไปเรียบร้อยนะครับก็เรื่องการถ่ายภาพเนี่ยน่าจะไม่ได้ด้อยกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆตัวไหนแล้วด้วยซ้ำไปนะคือเอาจริงๆบางคนอาจจะชอบเรื่องของโทนสีเรื่องของภาพของทาง iPhone มากกว่าซะด้วยซ้ำไป แต่ว่าวันนี้เราจะยังไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของภาพนะข้ามไว้ก่อนพักไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าเราจะมาพูดถึงในเรื่องของตัววิดีโอกันนะครับผมเพราะว่าตัววิดีโอเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งเลยที่ทาง Apple เนี่ยเขามีการเน้นค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมในงานเปิดตัว แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามตัว iPhone มาตลอดใช้มาตลอดเนี่ยน่าจะพอทราบกันดีว่าจริงๆแล้วเนี่ย iPhone เนี่ยถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่มีความเจ๋งในเรื่องของการถ่ายภาพวิดีโอเนี่ยมากๆที่สุดตัวหนึ่งแล้วในวงการเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะออกมารุ่นไหนมากี่ทีกี่ทีเนี่ยคือคนอื่นเนี่ย ก็เรียกว่าจะต้องมาพยายามแบบต้องใช้ iPhone เนี่ยเป็นมาตรฐานเลยว่าเฮ้ยมันดีพอหรือยังดีเท่าหรือยังนะครับและในสำหรับรุ่น iPhone 13 ตัวนี้เนี่ยก็มีการใส่ฟีเจอร์ใหม่ๆเข้าไปรวมถึงตัวชุดเลนส์ที่มันเปลี่ยนขึ้นกว่าเดิมเซ็นเซอร์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยแน่นอนว่าภาพของเขาเนี่ยมันก็ต้องดีขึ้นกว่าเดิมอีกแน่นอนนะครับส่วนว่ามันจะดีขึ้นขนาดไหนอย่างไรเนี่ยก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับสำหรับการทดสอบในครั้งนี้ก็เดี๋ยวจะขอเก็บเจ้าตัว iPhone 13 แล้วก็ สิบสาม mini ออกไปก่อนละกันนะเพราะว่าคือด้วยเวลาที่ที่จำกัดนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวที่มันเจ๋งกว่าในเรื่องของกล้องเนี่ยก็จะเป็นตัว สิบสาม Pro แล้วก็ สิบสาม Pro Max นะครับโดยสองตัวนี้เนี่ยคือชุดกล้องมันก็จะเป็นตัวเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าภาพที่ได้เห็นนะครับผมตัวนี้เราจะถ่ายด้วย สิบสาม Pro Max มาอย่างเดียวนะครับคือก็น่าที่จะพอบอกได้ว่าตัว สิบสาม Pro เนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบเดียวกันนะครับการทดสอบครั้งนี้ก็จะมีให้ดูกันเป็นทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ สี่ห้า โหมดหลักๆเนาะก็ทั้งในเรื่องของการกันสั่นนะครับผมในเรื่องของการสลับเลนส์แล้วก็โหมด Macro อันนี้ก็เพิ่งเพิ่มเข้ามาในตัวของ iPhone 13 นะครับผมและก็จะเป็นเรื่องของ Cinematic Mode และที่น่าจะเป็นจุดเด่นที่สุดของตัว iPhone 13 Pro ครั้งนี้นะฮะเราก็จะมีตัวอย่างภาพกลางคืนนะครับผมว่าถ่ายวิดีโอมาแล้วจะเป็นยังไงและตัวมันเองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะมานั่งปรับแต่งต่างๆตอนช่วงหลังจากการถ่ายได้ต่างหากก็จะได้รู้กันนะครับว่ามันปรับแต่งได้ขนาดไหนนะ ก็มาเริ่มจากเรื่องแรกเลยนะครับผมก็เป็นเรื่องของการกันสั่นนะครับผม คือ iPhone เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมือถือที่ถ่ายวิดีโอมาดีแต่ไหนแต่ไรแล้วจริงๆนะครับผม ส่วนตัวนี้เนี่ยที่คนอาจจะอยากรู้กันก็คือว่าเฮ้ยตัวของเซ็นเซอร์มันเองเนี่ยก็มีการใส่ตัว กันสั่นที่เซ็นเซอร์ด้วยเลยเนี่ยมันจะทำให้ดีขึ้นขนาดไหนนะครับ ถ้าไม่ได้เปรียบเทียบกันจริงๆเนี่ยผมว่าคือมันมันก็ยังเนียนเหมือนเดิมนะครับผมถือว่ายัง อยู่ในระดับที่น่าพอใจมากๆแหละนะครับ คือถ้าเกิดว่าเดินถ่ายเดินขึ้นลงบันไดเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาเลย เห็นแบบนี้เนี่ยทุกคลิปที่ถ่ายมาคือมือเปล่าๆไม่ได้ขึ้น dolly ไม่ได้มีขาจับใดๆเลยนะฮะ มันค่อนข้างที่จะนิ่งจนรู้สึกว่าเอ้ยนี่เราใช้ขาจับหรือเปล่าใช่ไหมแต่ไม่ได้ใช้นะครับผมมันมันดีเบอร์นั้นอะ อย่างภาพนี้คือเราก็จะพยายาม pan พยายามที่จะลาก โดยใช้มือล้วนๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าคือความนิ่งของเขาเนี่ยคือมันจะนิ่ง มากๆนะครับผมจน ไม่ต้องใช้ dolly ก็ก็คือเพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานทั่วไปอ่ะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยคือด้วยความที่มันกันสั่นดีๆเนี่ยก็ถ้าลองเปรียบเทียบกับเรื่องของการถ่ายปกติธรรมดาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีการ crop บนล่างซ้ายขวาตรงนี้เนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันมีระยะที่โดน crop ไปเยอะขนาดนั้น ยิ่งถ้าเกิดว่าไปเทียบกับรุ่นอื่นๆที่เคยลองมาอย่างเงี้ยคือมันจะโดน crop ไปค่อนข้างเยอะแล้วก็คุณภาพจะ drop ค่อนข้างมาก ถ้าอยู่ในกรณีที่กันสั่นมันนิ่งๆแบบนี้นะฮะ ตอนทดสอบกันสั่นตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะพอเห็นแล้วแหละว่าเราได้มีพยายามที่จะซูมมีการสลับเลนส์ไปด้วยนะครับผมตรงนี้ก็จะพยายามทดสอบให้เห็นแหละว่าเฮ้ยเวลาเปลี่ยนเลนส์เนี่ยหรือว่ามีการปรับระยะซูมตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีผลต่อตัวของคุณภาพภาพขนาดไหนนะครับคืออย่างหนึ่งที่ยังเจอปัญหาอยู่แต่ว่าก็เป็นเรื่องปกติของของกล้องคือมันเข้าใจได้นะก็คือว่าเวลามันสลับเลนส์ขึ้นมาทีนึงนะครับผมจากตัว Ultra Wide เป็น Wide แล้วก็เป็น Tele เนี่ยมันจะมีอาการกระตุกของของภาพนิดหน่อย ซึ่งจริงๆก็ยังอยู่ใน ระดับที่ยอมรับได้นะครับผมแล้วมันก็ถือว่าที่ค่อนข้างจะเนียนแล้วด้วยซ้ำไปนะส่วนอันนี้จะเริ่มที่ตัวของ Wide นะครับผมแล้วเราจะลองสลับลงไปตัว Ultra Wide เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตอนช่วงที่มันลงจาก Wide ที่หนึ่งที่หนึ่งเท่าเนี่ยลงไปที่ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปด เนี่ย คุณความคมชัดก็จะแบบ หายไปค่อนข้างเยอะเลยอะจนมันกลับมาเป็นที่หนึ่งอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะฉะนั้นคือโดยสรุปแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ Ultra Wide แล้วจะซูมขึ้นไปเนี่ยอันนี้คือเป็นไปได้ ขยับตัวเข้าไปแล้วพยายามใช้ Ultra Wide แบบคงที่อย่าใช้พยายามใช้เป็นตัวเลนส์ซูมจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าคุณภาพมันจะค่อนข้าง drop ค่อนข้างไวแหละ บวกลบแค่จุดหนึ่งเป็นจุดหกจุดเจ็ดอะไรมาเนี่ยพอไหว แต่ถ้าจะพยายามดันไปถึงจุดแปดจุดเก้าแล้วก่อนที่มันจะขึ้นไปหนึ่งเนี่ยโอ้โหอันนี้เนี่ยภาพจะค่อนข้าง drop แล้ว แต่ถ้าว่าใช้เป็นตัวเลนส์ wide นะครับผมจะดันเนี่ยคือจาก หนึ่งจุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม ไปถึงสองเนี่ยเอาจริงคือคุณภาพเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์ตัวเลนส์ของไอตัว wide เนี่ยจะถือว่าเป็นตัวที่เป็นตัว prime ที่สุด คือตัวที่ดีที่สุดในในบรรดาสามตัวเนาะมันก็เลยยังพอควบคุมคุณภาพเอาไว้ได้ดีตอนที่มันมีการซูมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เกินสองไปถึงสามแล้ว อันนี้บอกเลยว่าคือกระโดดข้ามไปสามไปใช้ตัวเลนส์ tele แล้วจะใช้วิธีเดินถอยเอาหรืออะไรพวกนี้เอาเนี่ย จะดีกว่า โดยตัวเลนส์ของ iPhone 13 Pro แล้วก็ สิบสาม Pro Max ตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นตัว สาม เท่านะครับผม ถ้าเทียบกับพวกเลนส์ full frame แล้วเนี่ยก็คือตัว สาม เท่าเนี่ยจะเท่าเทียบเท่ากับตัว เจ็ดสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าตัว สองจุดห้า เท่าบน สิบสอง Pro Max เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบห้ามิลลิเมตรนะ ก็คือจะมีระยะที่ต่างกันถึง สิบมิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับผมก็ต้องมีการเดินขยับเข้าออกพอสมควรละ นอกจากนี้ตัวเลนส์ Ultra Wide ใน iPhone 13 Pro แล้วก็ สิบสาม Pro Max นะครับผมเขาจะมีการใส่ตัวฟีเจอร์ที่สามารถถ่ายภาพ macro มาให้ด้วยนะครับซึ่งการถ่ายภาพ macro ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถมาใช้กับตัววิดีโอได้ด้วยนะ โดยในซอฟต์แวร์เวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปใกล้ๆวัตถุมากๆนะครับผมที่ระยะประมาณ สิบ เซนติเมตรอะไรประมาณนี้เนี่ยมันก็จะมีการปรับจากตัวเลนส์ wide ไปใช้เป็นตัว Ultra Wide ทันที ซึ่งส่วนตัวที่ลองใช้ดูมันค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าบางทีเนี่ยคือเราอาจจะยังไม่ได้อยากที่จะสลับเลนส์ขนาดนั้น เพราะว่าคุณภาพมันจะ drop ลงไปพอสมควรนะครับ ก็ มันจะยังไม่สามารถปรับได้ แต่ว่าทาง Apple เนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาจะทราบปัญหานี้แล้วนะครับผมแล้วก็มีการแจ้งเอาไว้ว่าจะมีการออกซอฟต์แวร์มาอัปเดตปัญหา แล้วก็ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเปิดปิดฟีเจอร์ macro ตรงนี้ได้ด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งต่อไปนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่เจอซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Apple จะมีการแก้ไขหรือเปล่านะครับ ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่มีการปรับไปใช้เป็นแบบ macro แล้วเนี่ยคือตัวเลขเขาอะ เขาจะยังใช้ว่าเป็นหนึ่ง หนึ่ง เอ็กซ์ อยู่หรือว่าเป็นเหมือนกับเราใช้เป็นเลนส์ prime อยู่นะครับผมคือไม่ยอมเปลี่ยนตัว indicator ตัวนี้เนี่ยว่ามันโดนปรับไปใช้เป็นเลนส์ Ultra Wide ไงบางทีมันก็เลยจะมีความงงๆ นึกว่าเฮ้ยเรายังใช้เป็นตัวเลนส์ prime เนี่ย ในการถ่ายอยู่นะครับปัญหาของการที่มันไม่ยอมบอกมาใช้เลนส์ไหนถ่ายอยู่แน่ๆเนี่ยก็คือบางทีเราไม่ได้เริ่มจากระยะที่มันไกลๆไปเริ่มใกล้ๆเนี่ยแทนที่ว่าเราอยากใช้เป็นเลนส์ wide ที่มันมีความคมชัดมากกว่า มันก็จะไปใช้เป็น Ultra Wide ที่โหมด macro ซึ่งมันก็แสดงเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ ไง เราก็ไม่ทันรู้ เราก็จะถ่ายไปเรื่อยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเออภาพมันก็จะไม่คม จนต้องมาลองถอยไปถอยมากดแตะโฟกัสใหม่ มันถึงจะสลับให้ภาพถึงจะออกมาได้คมกริบแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนถ่ายของที่มันอยู่ในระยะที่ใกล้ๆ มีความเสี่ยงต่อการจะปรับเป็น macro ยังไงเนี่ย ก็พยายามเช็คเรื่องของคุณภาพของภาพ หรือว่าเช็คว่าเอ่อตอนที่ถ่ายเนี่ยมันมีการปรับเป็น macro อะไรพวกนี้ด้วยแล้วกัน ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเด้งแล้วก็ภาพที่ได้ออกมาอาจจะไม่ได้สวยงามนั่นเองนะครับ โดยการถ่ายที่ใกล้ที่สุดนะครับผมครั้งนี้มันจะสามารถดันไปได้จนถึงประมาณสองเซนติเมตรเลยทีเดียว แต่ว่าคุณภาพที่ได้เนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าอยู่ในสภาพแสงที่ drop ลงไปนิดนึงแม้แต่เพียงนิดเดียวเนี่ยคือก็จะเห็นได้เลยว่าภาพมันก็จะค่อนข้างที่จะ drop ลงไปพอสมควรนะ คือด้วยความที่เซ็นเซอร์ของเอ่อตัว Ultra Wide เนี่ยแม้ว่ามันจะพัฒนาขึ้นมามากแล้วก็ตามที แต่ว่ามันก็จะยังไม่ได้แบบคมนิ้งเหมือนกับตัวของเลนส์เอ่อ wide นั่นเองนะครับ ยังไงก็เลือกสภาพแสงในการใช้ตรงนี้เนี่ยดีๆนิดนึงละกันหนึ่งที่เจอได้อย่างชัดเจนเวลาใช้งานตัว macro นะครับ ก็คือเวลามันสลับเลนส์เนี่ยมันจะมีอาการแบบกระตุกแบบอื้อหือคือค่อนข้างแรงแหละ แต่ถามว่ามันเป็นปัญหาของการใช้งานไหมก็ก็คงไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่าคือตอนที่เราถ่าย macro เราคงจงใจที่จะแบบให้มันไปอยู่ตรงนั้นไปค้างอยู่นั้นอยู่แล้วก็คงไม่ได้อยากที่ให้มันสลับเลนส์ไปมาอยู่แล้วอะเนาะแต่อยากให้เห็นแหละว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีการสลับเลนส์มันก็จะมีอาการแบบกระตุกแบบค่อนข้างชัดเจนนั่นเองนะฮะ ทีนี้มาถึงตัวของ Cinematic ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะไปดูตัวอย่างกันก่อนเลยดีกว่าครับ คือต้องบอกว่ามันตอนที่มันสวิงโฟกัสออกมาเนี่ย มันทำออกมาแล้วมันเนียนกริบมากๆ และตอนที่มันแยกตัวของ Object หรือว่าตัวบุคคลเนี่ยออกจากฉากหลังเนี่ย ผมว่ามันทำออกมาได้ใกล้เคียงกับตัวของพวกกล้อง Digital เอส แอล อาร์ เอาซะมากๆเลยนะ ถ้าสังเกตดูเนี่ยคือจะเห็นอยู่อย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจมาก คือเขามีการแบ่งระยะเบลอด้วยนะครับผม ถ้าเป็นกล้องรุ่นอื่นบางทีมันจะเจอปัญหาว่าเวลามันเบลอ มันจะเบลอแบนๆทั้งภาพ ไม่ได้สนใจระยะ แต่ของ iPhone นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวดูวันนี้นะครับ ลองดูที่ตัวคนครับ คือตอนแรกเนี่ยสังเกตไหมว่าตัวของคนเนี่ยมันจะเบลอในในระดับหนึ่งจะยังไม่เบลอมากนะครับ แต่พอผ่านไปแล้วเนี่ยมันเบลอหนักขึ้นเว้ย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะเดียวกันกับของพวกกล้องใหญ่ๆ เพราะว่าความเบลอเนี่ยยิ่งวัตถุมันห่างกันมากๆเมื่อไหร่เนี่ยมันจะยิ่งเบลอมากไง ตัวอื่นไม่มีใครทำแบบนี้ได้ ไม่มีอ่ะ คือคือนึกไม่ออก มีแต่ของ iPhone เนี่ยที่มันทำแบบแบ่งระยะออกมาได้แบบเนียนกริบแบบนี้ได้นะครับ หรืออย่างภาพนี้เนี่ยสังเกตตอนที่เรา dolly ออกมาเนี่ย คือจะเห็นได้ว่าตัวฉากหลังเนี่ยมันจะมีการปรับให้มันมีความเบลอน้อยลงกว่าเดิมด้วย ซึ่งมันอันนี้ก็อีกเหมือนกัน เป็นแบบเดียวของ Digital เอส แอล อาร์ เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันก็จะไม่มีใครลงรายละเอียดได้แบบนี้ได้เทียบเท่ากับตัว iPhone 13 Pro หรือว่า สิบสาม Pro Max นะครับ แต่ว่าในตัวของกล้องหน้าตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าคือไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะว่ามันไม่มี LiDAR หรือมันอะไร แต่ว่าเรื่องความเนียนในการในการจับเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ เอ่อเก่งมากลองสังเกตที่ตรงขอบขอบตัวของคนนะครับผมคือมันจะยังรู้สึกถึงความเบลอความอะไรพวกนี้อยู่ที่ค่อนข้างหนักกว่า ถ้าเกิดใช้เป็นกล้องหลังนั่นเองนะ ส่วนอันนี้อ๋ออันนี้อันนี้ที่จะบอกก็คือว่าถ้าอยากให้เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้ไม่ได้เปิด Cinematic มันจบแบบนี้นะ แล้วพอดูเปิด Cinematic ปึ๊บ คือ Portrait Mode ของ iPhone อะเวลาปรับเป็น Portrait Mode ตอนภาพถ่ายนะ คือสีก็จะไม่เหมือนเดิม ตัวของ iPhone มันจะมีการแค่ว่าพอเปิด Portrait Mode มันรู้แหละว่าเรากำลังจะถ่ายเป็นภาพบุคคล เขาก็เลยจะมีการเน้นตัวใบหน้าตัวคนเนี่ยให้มันโดดขึ้นมา ตัวของเอ่อ Cinematic เนี่ยก็เหมือนกันเลย ก็คือว่าเขาจะมีพยายามพยายามที่จะดึงตัวของ Object ตัวของคนเนี่ยขึ้นมาให้มันดีขึ้นกว่าเดิมให้มันเนียนขึ้นกว่าเดิม ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยว่าภาพของสองอันมันแค่ปรับโหมดนิดหน่อยคือแบบโอ้โห ร้องอ่ะ สวยคนคนละเรื่องนะครับ คือตอนนี้มันเลยเหมือนกับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ถ่ายวิดีโอของตัวบุคคลเนี่ย คือส่วนตัวกลายเป็นว่าเอ่อรู้สึกว่าควรที่จะต้องเปิด Cinematic ตลอดเวลา เพราะมันทำให้หน้าคนเนี่ยมันรู้สึกนวลแล้วก็ดูสวยขึ้นน่ะนะครับ คืออย่างอันนี้คือถ้าลองลองสังเกตเลยว่าในภาพสภาพแสงเดียวกันเนี่ย ปิดกับเปิด ความแบบละมุนน่ะของของของตัวบุคคลมันต่างกันแบบเยอะมาก อันนี้เปิด Cinematic ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูภาพกลางคืนกันต่อนะครับ ก็จะบอกว่าตัวของ iPhone 13 Pro แล้วก็ Pro Max เนี่ยก็เขาบอกอยู่แล้วนะว่าสามารถที่จะถ่ายภาพกลางคืนได้ดีขึ้นกว่าเดิมหลายสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คือถามว่าถ่ายวิดีโอมาแล้วเนี่ยมันก็ดีจริงๆแหละ ถ้าดูจากตัวอย่างภาพอันนี้เนี่ยที่เราไปถ่ายมานะผม คือตรงส่วนที่แสงไฟคือแทบไม่มีคือใช้ตาธรรมดามองเนี่ยคืออันอย่างตรงนี้เนี่ยคือตามองธรรมดานี่ก็ถือว่าแบบเห็นแสงเห็นสีคือน้อยมากนะ iPhone ก็ยังคงจับแล้วก็ได้รายละเอียดดีในระดับหนึ่งอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าข้ามมาเป็นตอนช่วงที่เป็นแสงไฟสลัวๆจากริมถนนจากพวกของเอ่อไฟข้างทางอะไรมานี้เนี่ยคือตัวของ iPhone 13 ยังเรียกว่าทำออกมาได้ดีเกินคาดไปเรียกว่าเกินเบอร์นะครับ แน่นอนว่าโอเคมันยังเห็นวุ้นขึ้นมาอยู่บ้าง ยังเห็นแบบ detail มันหายไปบ้าง แต่ว่าตอนถ่ายเนี่ยคือไม่คิดว่ามันจะออกมาดีขนาดนี้ รวมถึงตัวของกันสั่นด้วยนะ อย่างคลิปนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าผมถ่ายไปโดยที่ถือแบบท่าแบบพิสดารแล้วก็ไม่ได้คิดว่าภาพมันจะออกมาดีมันออกมานิ่งขนาดนี้ แต่ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยคือทั้งเรื่องของความสว่าง เรื่องของความนิ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของ detail ต่างๆเนี่ยคือแบบโอ้ ยอม แล้วก็ในเรื่องของการปรับหลังถ่ายตรงนี้เนี่ยเท่าที่ลองดูนะครับผมคือแปลว่าเขาจะบอกว่าเฮ้ยมันสามารถปรับนู่นปรับนี่หลังถ่ายได้ก็จริง แต่อันนั้นจะเป็นเรื่องของการปรับความเบลอนะครับผมซึ่งอย่างที่เห็นนะครับผมว่าไอตัวคลิปที่ถ่ายมาเนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่บางช่วงเนี่ยมันก็จะเบลอหลังให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าบางช่วงเนี่ยมันเหมือนกับแม้ว่า object จะค่อนข้างขาดจากฉากหลังพอสมควรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ตัดเอาฉากหลังให้มันเบลอขนาดนั้นนะครับแล้วก็ต่อให้ทำการปรับตอนช่วงหลังเนี่ยถามว่ามันปรับได้ไหมก็ไม่สามารถเลือกให้มันเบลอตรงช่วงที่มัน detect ไม่เจอตั้งแต่แรกเนี่ยได้นะครับเพราะนี่คือสำหรับการปรับหลังถ่ายถ้าถามว่าไอตัวที่มันมันเด็ดจริงๆเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มแสงเพิ่มปรับนู่นนี่นั่นโน่นอะไรมานี้ แต่ว่าถ้าในเรื่องในเชิงของการปรับแบบ Cinematic เนี่ยตรงนี้ผมว่าข้อจำกัดก็ยังค่อนข้างมีอยู่นิดนึงนะครับแต่แค่นี้ก็ถือว่ามันเจ๋งกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆแล้วล่ะเพราะว่าคือคนอื่นเนี่ยคือมีอย่างมากคือทำได้ในตัวของเอ่อรูปถ่ายเท่านั้น แต่ว่าวิดีโอเนี่ยไม่เคยเจอว่ามีใครที่จะมีตัว editor ที่สามารถมานั่งปรับเนี่ยเรื่องของ depth เรื่องต่างๆหลังจากที่ถ่ายเสร็จแล้วได้ นี่เป็นตัวแรกที่ทำอย่างนี้ได้เลยนะ ตรงนี้พอหลังจากที่ลองวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าเฮ้ยเซนเซอร์เลนส์ต่างๆ คือเรียกว่าระบบกล้องของทาง iPhone 13 Pro แล้วกัน มันดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะแหละ คือตอนแรกก็นึกว่าเฮ้ยเออ สิบสอง Pro Max เนี่ยมันก็ พอแล้วนะ ดีแล้วนะ เราก็ไม่น่าจะแตกต่างอะไรกันขนาดนั้น แต่พอมาจับจริงๆ ลองจริงคือแบบเอ้า มันแบบคือมันรู้สึกได้ มันค่อนข้างชัดเจนว่ามันดีขึ้นมากๆนะครับ ตอนระหว่างที่ไปลองถ่ายวิดีโอเนี่ยจริงๆก็มีลองถ่ายภาพลองเทียบกันดูแล้วเนี่ยมันก็แบบก็เจอความแตกต่างในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวขอเก็บเอาไว้นะครับผมรวมเอาไว้เป็นอีกหนึ่ง test ละกัน แล้วเดี๋ยวเอาเรื่องของภาพถ่ายต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาโชว์ให้ดูอีกทีนึงนะครับผมก็อาจจะรอตัวของซอฟต์แวร์มันนิ่งกว่านี้อีกสักนิดนึงละกัน เพราะอย่างตัวของถ่ายวิดีโออย่างนี้นะตัว ProRes มันก็ยังไม่มาด้วยซ้ำไปนะครับโดยทาง Apple เนี่ยก็บอกว่ารออีกสักพักหนึ่งก็จะมีการปล่อยตัว โอ ที เอ มาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่ง แต่เรื่องน่ารู้อย่างหนึ่งสำหรับใครที่สนใจตัว ProRes อยู่นะครับผมก็ถ้าต้องการจะใช้ตัว ProRes จริงๆ แล้วก็เป็นความละเอียดระดับสูงสุดของมันก็คือเขาจะรองรับสูงสุดที่เอ่อเป็นระดับ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมใช่ไหมตัวนี้เนี่ยจะรองรับต่อเมื่อคุณใช้เป็นตัวของความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ขึ้นไปเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นตัวความจุที่ต่ำที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยคุณจะถ่ายได้เต็มที่อยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรม per sec เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เข้าใจว่าก็น่าจะเป็นที่ข้อจำกัดในเรื่องของความจุเนี่ยแหละว่า ถ้าเกิดว่าคุณถ่ายเป็น โฟร์ เค ProRes ขึ้นมาเนี่ยมันคือมันใช้ หนึ่ง นาทีมันก็แบบ เป็นเป็นเป็นหลายกิกแล้วนะครับผมน่าจะถ่ายได้ไม่เท่าไหร่ก็หน่วยความจำเต็มเลยนั่นเองคือแบบเผลอไม่ถึง สิบ นาทีอ่ะก็ก็เต็ม เพราะนั้นเนี่ยก็เลยน่าจะมีการจำกัดเอาไว้ไงว่าอ่ะเป็นสำหรับตัวของหน่วยความจำสูงๆเท่านั้นนะถึงจะถ่ายตัว ProRes ที่ โฟร์ เค ได้นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องของเอ่อการทดลองตัวของวิดีโอบน iPhone 13 Pro แล้วก็ สิบสาม Pro Max นะครับผมยังไงรอติดตามการทดสอบอื่นๆเกี่ยวกับตัวของ iPhone 13 Pro อีกทีหนึ่งนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามีมาให้ดูแน่ๆก็กดไลค์ให้กับคลิปนี้ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าชอบในความเทพของตัว iPhone 13 นะครับผม สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max นะ แล้วก็ครั้งหน้าถ้าไม่อยากจะพลาดว่าเราจะทดสอบมีอะไรมาให้ดูกันอีกแล้วก็ กด subscribe กันไว้ได้ครับผม droidsans มีมาให้คุณดูแน่ๆครับผมต่อครั้งนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ